นอกจากนี้นะครับมันก็มีกระแสข่าวอีกหนึ่งกระแสนะครับที่บ่งบอกว่า เครื่องบินของอิหร่านเนี่ยนะครับมันไปลงจอดที่ฐานทัพรัสเซีย ก็คือฐานทัพอากาศเฮเมมิมนะครับที่ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดลาตาเกีย พื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวสำหรับกองทัพรัสเซีย แต่กระแสข่าวตรงนี้นะครับเรียกว่ามันเป็นกระแสข่าวที่ไม่สากลมากนัก มันเป็นกระแสข่าวในมุมมืดนะครับที่กำลังจะบ่งบอกว่ารัสเซียนั้นกำลังเปิดอ้าแขนรับการมาของเครื่องบินของอิหร่าน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็มาดูกันต่อครับเรื่องของสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอิสราเอลซึ่งณขณะนี้ครับภัยคุกคามของอิสราเอลนั้นมันมาด้วยกันทั้งสิ้นก็คือสามทิศทางทีนี้พื้นที่ทางเหนือนั้นมันมีกลุ่มนักรบที่มองว่ามันเป็นกลุ่มนักรบใหญ่กลุ่มนักรบตรงนี้นะครับเวลาที่จะทำการคุกคามอิสราเอลนั้น พวกเขาสามารถใช้กองกำลังภาคพื้นดินนะครับทำการบุกได้ แล้วก็การโจมตีตลอดหลายวันที่ผ่านมานี้ครับส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการแลกปืนใหญ่เข้าใส่กันหรือการแลกจรวดระยะใกล้เข้าใส่กันพื้นที่ทางเหนือนั้นก็จะประกอบไปด้วยครับกลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์ที่อาศัยอยู่ในเลบานอนทางใต้ แล้วก็กลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์ที่อาศัยอยู่ในประเทศซีเรีย เอาเป็นว่าพื้นที่ที่มีพรมแดนติดกับอิสราเอลทางเหนือครับเจอแต่พื้นที่ของศัตรูตัวฉกาจทั้งนั้นเลย ซึ่งมันก็เลยเป็นความหวั่นวิตกครั้งใหญ่ จากฝั่งอิสราเอลเองหรือแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองนะครับที่บอกว่าศัตรูตัวฉกาจนั้นมันอยู่ทางภาคเหนือ เพราะฉะนั้นอิสราเอลนั้นก็กำลังทำเรื่องของหน่วยข่าวกรองที่เรียกว่า ไอ เอส อาร์ ครับ พวกเขาเนี่ยจะต้องทำการไปหาข่าว หาความเคลื่อนไหวซึ่งมันก็เกี่ยวข้องกับนักรบตรงนี้ และหน่วยข่าวกรองที่ได้รับมาก็คือว่า นักรบตรงนี้นะครับมีการเตรียมความพร้อมครับสำหรับการเปิดสงครามครั้งใหญ่กับอิสราเอล แล้วหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลก็ได้มีการรับรู้ออกมาว่าอิหร่านกำลังจะดำเนินการครับจัดส่งอาวุธให้แก่กลุ่มนักรบทางภาคเหนือ โดยเฉพาะนักรบก็คือกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ที่อาศัยอยู่ในเลบานอน แล้วก็กลุ่มนักรบที่อาศัยอยู่ในซีเรีย มันก็เลยมีกระแสข่าวนะครับว่าทำไม อิสราเอลจึงได้มีการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก แล้วก็มีการติดตั้งพวกระเบิดร่อน Small Diameter Bomb จี บี ยู สามสิบเก้า ครับ เข้าไปทำการบอมพื้นที่สนามบินนานาชาติสองแห่ง อิสราเอลเชื่อว่า สนามบินดังกล่าวนั้นมันเป็นที่รองรับครับสำหรับการ ส่งมอบอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มาจากอิหร่านแล้วก็มาลงในประเทศซีเรียเพราะฉะนั้นครับสนามบินสองแห่งเนี่ยก็จะมีที่อาเลปโปครับทางเหนือของซีเรียแล้วก็สนามบินนานาชาติดามัสกัสซึ่งมันก็ตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศซีเรีย แต่ว่ารายงานล่าสุดที่กำลังบ่งบอกมาก็คือว่าอิสราเอลเนี่ยครับได้ทำการส่งเครื่องบินแบบ เอฟ สิบหก แล้วก็ไปโจมตีสนามบินนานาชาติที่อาเลปโปนะครับเป็นครั้งที่สี่แล้วครับ นับตั้งแต่ที่กลุ่มฮามาสนะครับทำการบุกอิสราเอลเนี่ยตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา เครื่องบินรบของอิสราเอลนั้นก็ทำการโจมตีสนามบินนานาชาติเนี่ยนะครับสี่หนแล้วซึ่งมันก็เป็นการจะสื่อว่า ความตึงเครียดที่มันเกิดขึ้นทางตอนเหนือนั้นมันเริ่มที่จะทวีคูณมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าอิหร่านเนี่ยน่าจะมีการเตรียมการนะครับ ส่งอาวุธเหล่านี้ให้แก่กลุ่มนักรบทางเหนือ โดยการใช้เครื่องบินพาณิชย์ในการลำเลียงขนส่ง ซึ่งอิสราเอลก็มีข่าวกรองที่ดีนะครับรับรู้มาว่าสนามบินนานาชาติสองแห่งตรงนี้นะครับ เป็นที่ลงจอดแล้วก็รองรับการมา support สำหรับอาวุธที่มาจากฝั่งของอิหร่านการโจมตีสนามบินดังกล่าวนั้นอิสราเอลนะครับได้ทำการส่งเครื่องบินเนี่ยนะฮะไปในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ก็โจมตีในฝั่งทะเลนะครับเข้าใส่ พื้นที่สนามบินโดยมีการใช้อาวุธประเภท stand off ก็คือเครื่องบินเนี่ย จะอยู่ห่างจากระบบป้องกันภัยอากาศของซีเรียไม่โดนสอยครับ การโจมตีสนามบินหลายครั้งที่ผ่านมานะครับมันก็ไม่ก่อเกิด ความเสียหายต่อตัวบุคคลนะครับแต่มันไปเกิดความเสียหายสำหรับพื้นที่รันเวย์เพราะฉะนั้นครับเวลาที่อิสราเอลเนี่ยทำการโจมตีไป ฝั่งซีเรียก็ทำการซ่อมแซมสนามบินไป และเมื่อซีเรียบอกว่ากำลังจะทำการเปิดใช้งานพื้นที่สนามบิน อิสราเอลก็เข้ามาทำการโจมตีอีก มันก็จะมีการปิดซ่อมแซมแบบนี้นะครับเป็นเวลาหลายวัน และทุกครั้งนะครับที่อิสราเอลเนี่ยทำการโจมตีพื้นที่สนามบินทั้งสองแห่งครับพวกเขาเนี่ยก็จะปิดปากเงียบ ไม่ได้รายงานนะครับว่าทำไมจะต้องทำการไปโจมตีพื้นที่สนามบิน แต่ก็สามารถมีการประเมินเอาไว้ได้เลยนะครับว่าการโจมตีเนี่ยก็เพราะมาจากว่าอิหร่านเนี่ยนะฮะ จะทำการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์สนับสนุนให้แก่พวกกลุ่มนักรบฮิซบอลเลาะห์ที่อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอล นอกจากนี้นะครับมันก็มีกระแสข่าวอีกหนึ่งกระแสนะครับที่บ่งบอกว่า เครื่องบินของอิหร่านเนี่ยนะครับมันไปลงจอดที่ฐานทัพรัสเซีย ก็คือฐานทัพอากาศเฮเมมิมนะครับที่ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดลาตาเกีย พื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวสำหรับกองทัพรัสเซีย แต่กระแสข่าวตรงนี้นะครับเรียกว่ามันเป็นกระแสข่าวที่ไม่สากลมากนัก มันเป็นกระแสข่าวในมุมมืดนะครับที่กำลังจะบ่งบอกว่ารัสเซียนั้นกำลังเปิดอ้าแขนรับการมาของเครื่องบินของอิหร่าน ซึ่งตรงนี้นะครับก็ยังเป็นข่าวที่บอกว่ายังคง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ สำนักข่าวซีเรียครับไม่ได้มีการเล่นข่าวในเรื่องนี้ โดยเหตุที่ว่าหากว่าข่าวนี้มันเป็นความจริงขึ้นมา มันก็จะไม่ส่งผลดีมากนัก สำหรับรัสเซีย เพราะว่าตลอดสงครามที่ผ่านมาครับระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ยอิสราเอลไม่ได้มีการเข้าไปหนุนหลังนะครับ เพราะมันก็เป็นผลพวงมาจากเชิงการทูตครับระหว่างอิสราเอลกับรัสเซียที่พวกเขาเนี่ยจะไม่ยุ่งเกี่ยวกัน เพราะฉะนั้นในประเด็นที่บอกว่า ทำการส่งเครื่องบินพาณิชย์นะครับแล้วก็ไปลงจอดที่ฐานทัพอากาศเฮมิมิมมันก็เป็นฐานทัพอากาศของรัสเซียนี่แหละซึ่งเรื่องนี้ผมก็เลยต้องกล่าวว่ายังคง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับ นอกจากนี้ยังไม่พอนะครับกองกำลัง ไอ ดี เอฟ ของอิสราเอลนั้นได้มีการรายงานว่าเมื่อประมาณช่วงเช้าตรู่ครับ มันมีการโจมตีเป้าหมายทางทหารหลายแห่ง ในประเทศซีเรีย อันเป็นผลพวงมาจากว่ากลุ่มนักรบที่อาศัยอยู่ในประเทศซีเรียนะครับได้ทำการยิงจรวดนะครับหลายลูก ยิงเข้าใส่ชุมชนของชาวอิสราเอลโดยเฉพาะที่ราบสูงโกลัน และการยิงดังกล่าวนั้นต้องใช้เวลานานกว่าหลายชั่วโมงนะครับทีนี้แหล่งข่าวเนี่ยเขาก็มีการออกมาระบุนะครับว่าการโจมตีกันไปโจมตีกันมาในลักษณะเช่นนี้ครับอิสราเอลเนี่ยก็ได้ทำการสวนกลับไปเช่นเดียวกันโดยเฉพาะพื้นที่ของดาราอา มันก็เลยเป็นเหตุทำให้ทหารนะครับจะต้องดับไปเนี่ยจำนวนถึงแปดนาย แนวรบทางเหนือนะครับก็จะประกอบไปด้วยครับซีเรียแล้วก็ที่เลบานอน กลายเป็นแนวรบใหญ่นะครับที่อิสราเอลเนี่ยอาจจะต้องมาเผชิญกับศัตรูของพวกเขา แล้วก็เป็นศัตรูตัวฉกาจเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับ มันก็มีข้อมูลที่มาจากกลุ่มสังเกตการด้านของสิทธิมนุษยชนในซีเรียนะครับกลุ่มนี้ก็ได้มีการมารายงานว่าอิสราเอลได้ทำการโจมตีทางอากาศนะครับในซีเรียมากกว่า สี่สิบสอง ครั้งแล้วครับ ในช่วงปีนี้นะครับนับตั้งแต่การโจมตีสนามบินนานาชาติอาเลปโปนะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งสุดท้าย ทีนี้กลุ่มนี้ได้มีการออกมารายงานว่าการโจมตีทางอากาศนั้นมันเกิดขึ้นจำนวนถึง สามสิบเอ็ด ครั้งครับ และการโจมตีด้วยจรวดเนี่ยก็มากถึง สิบเอ็ด ครั้ง แต่ว่าจรวดดังกล่าวนั้นมันยิงออกมาจากกองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอล และก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับก็คือ มาเล่นงานผู้อาคารต่างๆที่ต้องสงสัยว่าเป็นโกดังเก็บอาวุธคลังกระสุนสำนักงานใหญ่แล้วก็พวกยานพาหนะนะครับก็เพื่อต้องการมาเล่นงานกลุ่มนักรบเหล่านี้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยผู้นำของกลุ่มฮิซบัลเลาะห์ได้มีการมาจัดการประชุมครั้งใหญ่ที่กรุงเบรุต ร่วมกับกลุ่มผู้นำฮามาสอาวุโส แล้วก็บุคคลสำคัญสำหรับกลุ่มยีฮาดอิสลามปาเลสไตน์ ซึ่งการประชุมครั้งสำคัญสำหรับสามกลุ่มติดอาวุธนะครับที่มองว่าได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนะครับ หลังจากที่มีการประชุมกันเบ็ดเสร็จแล้วครับสำหรับสามผู้นำนี้ พวกเขาก็ได้มีการมาแถลงการนะครับตามสื่อเลบานอน แล้วก็สื่อของฮิซบัลเลาะห์นะครับต้องการจะบ่งบอกว่า พวกเขาต้องการบรรลุชัยชนะครับ สำหรับแนวต่อต้านที่ฉนวนกาซาแล้วก็ในเขตเวสต์แบงก์ คือพวกเขาเนี่ยรู้สึกว่าไม่พอใจนะครับการกระทำของอิสราเอล ที่มาเล่นงานชาวปาเลสไตน์ยังสองพื้นที่นี้ครับทั้งเวสต์แบงก์แล้วก็ที่กาซา กลุ่มนักรบตรงนี้ก็มีการเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี เมื่อสามผู้นำกลุ่มหลักนะครับมาพบกันเนี่ยมันก็เลยทำให้สถานการณ์ทางตอนเหนือเนี่ยดูแล้วว่าน่าจะตึงเครียดครับ แล้วก็มีรายงานเบื้องต้นที่กำลังจะบ่งบอกว่าเสียงไซเรนนะครับมันดังขึ้นทางตอนเหนือของอิสราเอลตลอดเวลาครับ เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องของจรวดนะครับมาตกเรื่อย จรวดบางลูกนั้นก็ตกลงสู่ที่โล่งกว้างก็มีครับ เพราะว่าระบบป้องกันภัยอากาศเนี่ยมันมีการคำนวณเอาไว้ว่า วิถีทางของจรวดนั้นไม่ได้คุกคามแหล่งชุมชน มันก็จะไม่มีการเข้าไปสกัดกั้น
อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะครับ